อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคนะคะวันนี้มากับทีมงานไม่เดือดสกาวตะกะสายฟ้านะคะอยู่ที่วัดผู้จันหอมเนาะพี่น้อง ท้าวเวสสุวรรณสีแดงเนาะค่ะเนาะ คนก็คือคักเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนก็หลาย วาสนาจะมา พามาตาม แนวทางตัวเลขนะคะ ของวัดภูจันหอม เพิ่นก็จะมีรูป ปั้นพญานาคเนาะค่ะอีกลงไปอีกหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะตามลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งทีนะคะเนาะมาสักการะบูชาเนาะ พระศรีรัตนชาตินะคะ หลวงพ่อสบายสำบายใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะทำให้เฮา สบายใจ ลมเย็นเป็นสุขเนาะพี่น้องเนาะ เอาท่านผู้ชมเมืองสายฟ้านะคะเนาะ สายฟ้าโค้งสุดท้ายเอาบ่มือนี่
เอา
ย่ำตัวเก้าบ่ตัวใด
ตัวเก่าแล้วเรียกข่อยมันตัวเก่าเลยมีแต่ที่ตัดหน่อยๆลงบ่มีเพิ่มบ่มีเปลี่ยน
ตัดตัวใดเจ้า
แต่ว่างวดนี้มักสองเจ็ดตัวเดียวเลย
สองเจ็ดตัวเดียวเลยเน้นไปเลยเนาะ
เน้นเลยเน้นที่สองเจ็ด
เออคัดไปเลยสองเจ็ด
หก สองห้า
หกสองห้ากับสองเจ็ดไปเลยนะคะหวยสายฟ้าเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดผู้จันหอมนะคะเนาะเดี๋ยวเขาก็มาคัด นี่ของสายฟ้า เดี๋ยวจะมาฟังจากปากในเดือน หวย โค้งสุดท้าย เดี๋ยวมาฟังจากปากแม่เดือนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเนาะสีแดงแรงฤทธิ์มากเลยพี่น้อง โค้งสุดท้ายว่าจังไหนค่ะ
ต้องถามเพิ่นเนี่ยค่ะเพราะว่าเพิ่นว่ามันติดป้ายไปแล้ว
ติดป้ายไว้แล้วไป มันติดป้ายไว้แล้วนะคะเนาะไม่เดือนคุณว่าเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชม ขอท้าวเวสสุวรรณเปิดคุ้มทรัพย์เด้อวันนี้เด้อ
ใช่นี่บอ อ๋อ
ทำบุญน้ำเพิ่นนะเอาเนี่ย
นี่ละคนบอก นี่ละคนบอกคน บอกน้ำเพจน้ำหยัง
เอา
ผู้คนโพสลง อันนี้ก็ของแม่ตัวเนี่ย
ชุดละอัน บูชาดอกบัวชุดละยี่สิบบาทอ่ะ
นี่เนาะค่ะ วัดป่าภูจัน
ไอ้ลวก
จ้าใส่เลยค่ะ
หอมเนาะ แปดเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์กันสองเจ็ดกับสองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ทำบุญ
ได้เลยค่ะ
รวยล้านทันใจเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นกระดานไว้ให้
เอาครับผมตัวเลขโค้ง
จุดปูเวท
เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ
สุดท้ายเนาะครับเนาะ
เอามือจุดทูบบังดู
อันนี้ไว้อันพระศรีรัตนชาตินะ
โค้งสุดท้าย
บ่
จ๊ะ
วัดป่าภูจันหอมนะครับผม
หลวงพ่อคมสัน อัน
ตัวเลขของ
ภูเวศ
เพิ่นซื้อหยังก็ลูกพระอาจารย์
แปด
พระอาจารย์คมสัน
เจ็ดหนึ่งเนาะครับ หกหนึ่ง
โอ้นี่บ่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์กันที่สองเจ็ดกับสองหนึ่งเนาะครับรวย ล้านทันใจเนาะครับโค้งสุดท้ายวัดป่าภูจันหอมครับผม
อยู่ในเสือ
เพิ่นก็ท่านได้เฒ่าด้วยเหรอเนาะ
เอา
คนสามสิบสี่
โค้งสุดท้ายไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะรวยลอยล้านท่านใจไปเลยเนาะค่ะเนาะ
ถ้าบุญน้ำซื้อก็ได้ดอก
กับวัดป่าภูจันหอมเนาะค่ะเนาะ
คนสร้างดี
ดอกบัวเพิ่นก็งามแฮง
เลี้ยงฟอง
อืม
ท่านเป็นคนเก่ง
ค่ะ
แต่งเพลงแต่งหยังแต่งอันเพิ่นแต่งเอาเบิด
ท่านผู้ชม
เด้
มาจากไสคะนี่
มาจากเชียงยืนหลงทางพ่อ
สารคาม
ไม่เชียงยืนอุดรเชียงยืนเมืองเดียวแต่ว่ามันเลี่ยม
เชียงยืนอุดร บ้านเชียงยืน
หลงทางพร้อมหลงไปอำเภอเพ็ญมาตั้งออกบ้านตั้งหกตั้งหกโมงพุ่น
ลบ ปาด
อืมเพิ่นก็มา
ค่ะ
มันนี่มาในดีก็ลงหามาเด้อบัดนี้ลงพุ่นน่ะ
ไหว้เนาะค่ะมาจากทางอุดรเนาะ
ค่ะ
ลงไปว่า
คือเรียนมาทางนี้บ่นี่ มีโศกน้ำเพิ่นบ่ค่ะ
บ่บ่แม่เห็นในเพจในเพิ่นไล่สดสิละก็เลยมา
อ่า
ค่ะ
ตามมาทางโซเชียลนะคะพี่น้องเนาะ
ที่เมื่อกี้นี่เพิ่นให้ตัวใดนะเมื่อกี้
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้เพิ่นให้อัน ตัวใดจำ
หกศูนย์กับสองศูนย์บ่แม่นตัวนี่บ่
บ่ได้
เลขกันเพิ่น ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกบ่
เด้
ห้าหนึ่งหก ออกข้างหน้าก็เบรกกันหกศูนย์
เด้
รู้แล้วก็เขาทั้งล่างทั้งบน แต่ก็เลยได้มาเมื่อกี้ถามมาจากหันแล้วเพิ่นก็เสียกัน หาพันเป็นว่ามาจากกัน บ้านอัน
ครับแคปหน้าจอไว้ครับผม
ไปล่วงให้นะไม่เดือน
แนวทาง
เอาไปลงให้แล้วก็นอกจากมาเบิ่งตัวเลข
โชคลาภเนาะครับเนาะ
เอาเดี๋ยว
โค้งสุดท้ายวัดป่า
สุดท้าย
เดี๋ยวเราจะ
ภูจันหอมครับผม
ให้แม่เดือนล่วงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เดือนสกาว
มาหลายช่องอยู่ครับ
มาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัน ภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุเด้อผู้เด้อ ขอเปิดคุ้มทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงาน
พุทธัง
ขอให้สำเร็จทุกๆอย่างเด้อให้ เอฟ ซี พนลำพนรวยถือหวยไปน้ำกันเด้อค่ะเด้องวดที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาธุ เอฟ ซี ก็ขอพรผ่านเอา สำเร็จก็ไปน้ำกันเลยเด้อค่ะเด้อ
มาลวงกันไหน
ไปล่วง
ล่วงล่วงล่วงอันนั้นบ่
นี่ ล่วงไหล่วงไห
ล่วงให้ล่วงให้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ให้เดือนสกาวแล้วผู้คนมีโศกเนาะพี่น้อง เอาโศกเอาลาภน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
อืมนั่นแหละ หนึ่งแล้วนะ
หนึ่ง
ได้หนึ่งมาแล้ว
หนึ่ง สี่เนาะ
สี่
หนึ่งสี่เนาะครับเนาะ
ห่วย
เดี๋ยวสกาวก็ล่วงในมันเนาะครับ สาม
สาม
หนึ่งสี่สาม
เอา
หนึ่งสี่สามเนาะครับ
หนึ่งสี่สามเอาไปซื้อหวยลาวเด้อ นะฮะแต่ว่าหวยไทยเอาน้ำพุจันหอมพวกนี้แหละ ไป ให้ถือหวยลาวเด้อปูเด้อมือเนี่ย หนึ่งสี่สามสามตัวเด้อปูเด้อ เจ้าผู้ใดมาหวยไทยก็ไปหวยไทยเนาะค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็จะ
เอาค่ะท่านผู้ชมเดือนสกาวก็จับ ล่วงไหมาได้ก็หนึ่งสี่สามเนาะเพิ่นว่าให้ถือให้ถือหวยลาวนะคะเนาะมื้อนี้หวยลาวเพิ่นว่าเนาะก็ลองเอาไปซื้อไปฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวหวยลาวพัฒนา เอา คลิปนี้วาสนากะขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ กับตัวเลขของวัดภูจันหอมเนาะค่ะเนาะ ก็มี แปดเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเลขกันก็จะมีสองเจ็ดกับสองหนึ่งเนาะค่ะ เลขเนาะ นะคะไป ก็สามารถร่วมทำบุญได้เนาะ ที่วัดภูจันหอมนะคะ เพิ่นตั้งอยู่ใส่ก่อนนี่
เอี่ยง
วัดภูจันหอมนี่
เนี่ยตามเพิ่นเด้อ
นะ อยู่อยู่บ้านหยังก่อนนี่
บ้านโนนม่วงหวานหรือเปล่า
วัดโดนม่วงหวาน
บ้านโนน ม่วงหวาน
ตำบลชัยว่านบ่
น่าจะเป็นไปอย่างนั้น
ตำบลชัยว่านจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ ได้อยากมาชมความงามของวัดวัดเพิ่นกำลังจะสร้างบูรณะ สร้าง เนาะค่ะเนาะกำลังสร้างไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้วาสนากับขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวาสนานำโชคนำในเรื่องค่ะพี่น้อง